เอาปืนมาให้ เอาสีไหน
เอาสีเขียว
เหรอไม่เอาสีฟ้าเหรอ
เขียวก่อน
สีเขียวสวย เดี๋ยวเราจะมา รีวิวดูเลยเนาะเพราะว่ามันปืนมันทำอะไรได้บ้างเนาะ
มังจำเป่าโป้ง กูกู
อันนี้เรามาดูสีเขียวกันเนาะโอ้มีอะไรแถมมั่ง มีเป่าฟอง
เป่า
มีกระสุนโฟมให้กี่ลูกเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8
ปอง เป่าปองกูกูกู เป่าปองกูกูกู
มีกระสุนเจลด้วยโอ้โหแบบซอง500นัด เดี๋ยวเรามาดูเนาะ อันนี้ก็เป็นปืนใส่ถ่านนะครับ มันจะมีถ่าน 3A นะครับ 2A จำนวน3ก้อนนะครับอันนี้ผมใส่ไว้แล้ว
กูกูกู
นะครับ ตัวปืน
กูกูกู
นี่ครับมีไฟด้วย
กายกู
กดมีไฟด้วยนะครับ
กูกู
ที่สำคัญเป่าฟองได้ด้วยอันนี้ผมใส่ตัวฟองไว้แล้วเนาะ เวลาเป่าฟองกดที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ เป่าฟองได้ด้วย มันเจ๋งมาก
โอ้ย
มันเจ๋งกดไฟได้ด้วย
กายปอง
เป่าฟองแล้วเป่าฟองแล้วเรามาลองกระสุนโฟม ยิงกระสุนโฟมตัวนี้ได้ด้วยโดยการใส่ที่ปากกระบอกปืนไปอย่างนี้ ยิงได้ด้วยยิงแถมยิงมีเสียงด้วย
กายงูป่าปอง
นี่ยิงเลย ที่สำคัญ เรามาลองกระสุนเจลวันนี้กระสุนเจลมีอยู่แล้ว เราลองยิงดูเลย ไม่ต้องเยอะเนาะแค่ไม่กี่ลูกพอเนาะนี่ลองดู กระสุนเจลใส่ยังไงเปิดฝา ใส่ไปตรงนี้ครับ พักแล้วยิง
งูกองยิง้
โอ มันยิงได้หลายแบบมากเลย ลองกระสุนนี้ กระสุนโฟม โอ้ ยิงได้หลายแบบมากเลย ทำเสียงก็ได้ด้วย เอาฟอง ฟองหมดแล้ว ฟองหมดเหรอ เอาฟองโอ้ยเด็กอันนี้เด็กชอบมากเลยฟอง ฟองออกเยอะมากมีเสียงด้วย
ปองยังงกมัดกองกัง ป่าปองยังงก
ปิดสวิตช์
มัดกองกัง
โอ้เด็กชอบเป่าฟอง จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ